ไปเหรอ
နောက်ခါကျရင်ကြိုကြိုလောက်ထား
สวัสดีค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะมาเห็นเขาขาย นมวัว นมวัวสดๆ คั้นมาจากนมวัวสดๆ เลยนะคะ ก็จะเอานมวัวแล้วก็มี
အခုနဒီချင်မဘူး
အခုညက်လာတာညီမလေးနွားဆီ
အခုပဲညှစ်လာ
အခုညက်လာစောင့်လာတာနွားဆီ
จ้า
ပူနေရလေးအမညီမလေး
เอาไปหนึ่งอัน ไอเอาไหม เอาไหม เอาไปให้พ่อแม่เนาะ
เอาถุงนั้น
เอาสองถุงเนาะ ของพ่อเมานะ เมานะ เมาก็เอาปูมีทุกจินอย่างไหน นมวัวสดๆ ไหน
ပူနေရလို့ တစ်ထပ်ပြီး တစ်ထပ်ပြီး
เราก็ซื้อ
แล้วก็ไหนมี
ไม่ต้องนะ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต ลงกันเล่านะ
ตังค์อ่ะ
4500 မ 4500 จ้ะ
อันนี้หนึ่งถุง หนึ่งถุงนี่
1,000 จ๊าด
1,000 จ๊าดก็ 22 บาทเนาะ อันนี้เราก็จะซื้อไปให้พ่อให้แม่กิน มันเป็นนมวัวสดๆ นะคะ ถ้ามาซื้อที่พามก็จะถูกหน่อย แต่ถ้าไปซื้อในเวียงนี่ 500 จ๊าดก็จะได้นิดเดียวเองนะ อันนี้จะทำแบบประมาณสามส่วนเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปถ้ำนะคะ ไปเที่ยวที่ถ้ำอีกนะคะ ระหว่างทางเรากลับบ้านเรามาซื้อนมวัวแล้วก็ไปเที่ยวถ้ำกันนะคะ ไป พาพี่ๆ ทุกคนไปเที่ยวทุกวัน ทุกที่เลยวันนี้นะคะ
ไปแล้ว
โอ้ได้ ขายออกอะ
ฮะ
โอ้ได้
นี่นะคะ เราก็จะไปถ้ำ นี่จะมีทางเข้า มีป้ายด้วย
ระหว่างอันนี้ไป
อันนี้ไปดอยเหมย ทางนี้จะเข้าไปถ้ำนะคะ ทางมันจะยากนิดนึง เพราะว่าทางมันยังไม่ได้ทำ กว้างตั้งเลยเนอะ
ตอนนั้นเลยอะ
มันจะเป็นทางคุกๆ คักๆ
โอ้ คุกๆ คักๆ ด้วย ทางมันไม่เรียบเนาะ
ไม่เรียบ ตั้งแต่นะ ตั้งแต่นะ
ตั้งแต่ไหนอะ
ตั้งแต่ไหนอะ ตั้งปอก
อ๋อ ตั้งปอกอะ มาวินย่าเลยแล้วเนาะ
มันก็ไอ้กะยาปอกทีเดียวกันแหละ คือแบบมีกา มีอย่างนั้นนะ มันก็เห็นตั้งกาตั้งปอกอะนะ
อ๋อ มัน
จะเป็นดินแดง
ดินแดง
เขาเพิ่งทำใหม่ไง
เขาต้องปล่อยเบียร์ยาคุณมุกอะ คุณมุกก็ยิ่งแห้ง คุณมุกไอ้
ปี้
ไอ้ปี้แค่แห้งอะ ปี้มาแล้วนี่มันเนาะ
ทางมันจะขึ้นดอยไปเลย
ดอยมันจะสูงมาก ขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ไหม
ใช่ ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็มือบ้านประมาณไหนล่ะ เป็นโดนลิกาบ้าน มันสูงยากอะ
เพราะว่าทางมันเป็นแบบนี้ มอเตอร์ไซค์ฉัน มันพักไม่ได้เลยอะ ถ่ายเขาอันไหนก็ได้ ถ่ายเขาไว้
ฮะ
ก็มาถ่ายอันดวนไว้
ถ่ายรูป
อันเนี้ยนะ เพราะมันเป็นหินเป็นอะไรเยอะแยะ ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม
เออ ไปเรื่อยๆ
ไปทางไหน
ไปซื่อๆ ซื่อๆ ตั้งเหนือไหน ตั้งซ้ายมือ
ตั้งซ้ายมือเหรอ ตั้งนี้ไปไหน
ตั้งออกแค่มือ
เอา
กล้าเลย
อันนี้บอกอย่างเงี้ย
นี่ แล้วก็มันจะมีแยกนะคะ ลงตั้งซ้ายมือ
ตั้งซ้ายมือ
เปิดเขาไหนกันแรงก็ เดี๋ยวสังเกตอะไร นี่ มันจะมีป้ายอยู่ อันตั้งในจุกาอันฝาตาไหนนะ
ฮะ
ตั้งในจุกาฝาตาอันนี้ห้อยขาพระเจ้านะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้จวนหัวลงมายามเลย นี่นะคะ ที่เราจะไปถ้ำแอ่น
ปิดก็ไม่เป็นไรปิดก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้เลยฟองมาแค่ไหน
เนี่ย
ดูมาเลย ดูมาเลย
เออ ลงที่แบบ เนี่ยแล้วก็
เป็นไง ว้าวแล้วไม่ดีใจ
นี่จะเป็นเจดีย์
ดี
นานสร้างหาตัวเลยอ่ะ
นี่เลย
ทางมาหินนี่
เดี๋ยวค่อยมา เกิดที่เราสังแก
เกิดได้แหละเขาก็เกิดที่ไม่ได้ของนะมาเมื่อเขาก็ได้
เมื่อเกิดได้คือการ เขาก็นั่งเนี้ย
ไปไหนอะไร นี่จะเป็นหินนะคะ แต่ มันจะเป็นรูปช้าง ก็จะมีลูกของมัน4ตัว เหมือน
เพื่อแถวมา
ค่ะ
นี่อันนี้ไอ้คำเคยมาเนาะไอ้คำ present หน่อยดิ
present จบแล้วเมื่อกี้
present หน่อยเรายังไม่ดู
<laughs> เดี๋ยววันนี้ไปถึงก่อน
อันนี้เป็นอะไรเป็นที่
อันนี้จะเป็นช้าง
ช้าง5ตัวใช่ไหม
ใช่สี่ตัว5ตัวกับแม่ของมัน นี่ ใช่ใช่แล้ว
1 2 3 4ตัว
5ตัว มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็แม่ของมันอะ
เป็นรูปร่างหิน
หินเป็นรูปร่างช้าง
อธิบายง่ายๆ
หินเป็นรูปร่างช้าง
ตั้งเหนือริมิทำ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดนี้เดี๋ยวเรากลับไปก่อน
ไหว้แล้วเมื่อกี้
<laughs> ตั้งหลังไข่ตั้งหลัง
พี่สามอยู่เมื่อส่งอ่ะ
ขอฟอนยาวเลยเนาะ
ขอฟอนยาวๆหน่อย จุดนี้ก็เป็น จุดที่เราเห็นรูปร่างเป็น
ช้าง
นะคะก็ เป็นจุดนี้นะคะเดี๋ยวก็จะไปดูถ้ำนะคะ ถ้ำนกแอ่นนะคะ
ถ้ำมันเหรอ
ถ้ำนกแอ่น
ถ้ำแอ่น
ถ้ำนกแอ่น ถ้ำนกแอ่น
อ๋อจ้างคำหลงเนี่ย
จ้างคำหลง
ถ้ำนกแอ่น สังเกตไปไหนกันนะ
สังเกตไปไหน
ไฟมีอยู่นั่น30ไหม
เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆทุกคนไปดูถ้ำนกแอ่นกันนะคะก็สถานที่นี้เขาก็เพิ่ง ค้นพบ
เจอ
เมื่อปี ที่แล้วเนาะอันนี้มันเป็นปี 2021 แล้วไง
ใช่ว่าปีที่แล้วยังคิดอยู่
มันเป็น 2021 เมื่อค้นเจอเมื่อ 2020 เองนะคะ ก็จะมีต่างคนต่างที่เห็นเนาะแล้วก็ถ่ายรูปกันไปเห็นกันเยอะแยะเขาก็ <laughs> มารีโนเวทแล้วก็มาปรับปรุง ต่างๆสถานที่ต่างๆแบบนี้เนาะมีห้องน้ำห้องน้ำนะ
ไม่เป็นนี่อย่าง
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูถ้ำธรรมชาติกันนะคะที่นู้น ก็เราตอนนี้เราเดิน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 มาอยู่ นี่เราก็จะเห็นร่มรื่นมากเลยเนาะ เขารีโนเวทก็จริงแต่เขาไม่มีการตัดไม้อะไรเลยนะ ทางก็จะเป็น
น่าอันถามมาไปกับทางอีกก็เป็นถามเพื่อนที่นั่น
ทางก็จะเป็นทางแบบธรรมชาติแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ เป็นน้ำวัวติดนะ
น้ำวัวติดนะ
อยู่ตัวเตรียมต่างเลยว่ะ
อ๋อ
มือซึ่งตามหันน้ำวัวเล่มจื้อ
เขาลงกันด้วย
ก
ก็มาลงกันด้วย อุ้ย เขาปรับปรุงมาขนาดนี้แล้วเหรอ
ใช่ วันนั้นมาเขาเพิ่งจะทำอย่างไร
ข้างล่างนั้นเหรอ วันนั้น
เขาเรียกศาลาเหรอ
ศาลามั้งวันนั้นหาเห็นเขาถ่ายรูปไม่เห็นแบบนี้นี่เอง
เขาเพิ่งทำ
นี่
มันจะเป็นรูปร่างอะไรอ่ะเขาเป็นกบเหรอ นานดีในอันทำเนี่ยมันดีเป็น
อ๋อ รูปร่างกบใช่ไหม
ในว่ายกขึ้นดูกันนะมันเป็นกบไป
อันนี้ อ๋อสองตัวใช่ไหม
ใช่ตัวนู้นมั้ง
ไอเป็นอึงโย่
อึง
เป็นรูปร่างกบ
ก็ซักเกิดอยู่อึงไปไหนกัน กบ เนี่ยที่ไหนวะเนี่ย
อ๋อเนี่ย
เป็นเตาแล้ววะ
อันนี้เป็นเตาแล้วเนี่ย หินนี่จะออกรุ่มร่ามแบบสัตว์เนาะนี่เหมือนหัวเต่า
หัวเต่า
ทางนู้นในหัวนี้จะเหมือนหัวกบนะคะ
อึ้ง
อึ้งเหรอ อึ้งก็อึ้งนะ
พูดเรื่อยๆ
พูดไปเรื่อยเปยเราขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นอะไรแล้วที่ไหนแต่ว่า
เขาว่านั่งแค่ ตกใจ
ตกใจนะ
โอ้ย อันนี้แต่ก่อนนั้นจะเป็นธรรมชาติมากนี่ นี่เห็นไหม เห็นอิฐไหม อิฐก็จะเป็นสมัยโบราณนู่น อันนี้มันประมาณหลายกี่ปี
โอ้ โหเฮงมันเลยนะ
โหเฮงปีมันเนาะ อ๋อ เปิ้น
ก็หมูจ้อมเลยนั่นนะ เปิ้นกุดเขาก็ไปว่าโหเฮงปีมันเถอะ
ต้นไม้ในเปิ้นแตบเนาะ
มันแตบไง
เปิ้นเห็นแน่เนาะ เปิ้นปรับปรุงกาของเปิ้นแตบแน่เนาะ
ใช่แล้ว
อ๋อ นี่ ช่างก่อสร้างเขาบอกว่าต้นไม้จะไม่แตบ เอา ไม่แตบอะ ไม่ตัด <laughs> ต้นไม้จะไม่ตัดนะคะ เขาก็จะรักษาต้นไม้ไว้แบบนี้เนาะ ให้มันเป็นที่ร่มรื่น ให้เป็นที่ร่มๆ ให้เราได้มานั่งกราบไหว้เนาะ เขาก็จะทำแบบนี้ อันนี้เขาเฮ็ดศาลาเนาะ
เฮ็ดศาลา
อันนี้จะเป็นทำห้องศาลา ศาลาไว้นะคะ เพราะว่า
ศาลา ศาลา
เออ ศาลา เพราะว่าแต่ก่อนจะเป็นพื้นที่ไม่ใช่ <laughs> อย่าหัวเราะดิ ก็อย่าหัวเราะ อันนี้เขาบอกว่าจะค้นพบประมาณหลายพันปีอะ <laughs> อย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะ อันนี้ทางครั้งนี้เขา อ๋อ ผู้หญิงเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
พี่เขาก็ถ่ายปานนี้ติดกันได้ ถอดแก็บไปจ้ะ เดี๋ยวให้น้องชายเข้าไปถ่ายข้างในให้นะคะ เพราะว่าผู้หญิงเขาจะขึ้นไปไม่ได้เนี่ย เขาจะมีป้ายไว้บอกเป็นภาษาพม่า
ผู้หญิงขึ้นได้ ผู้ชายห้ามขึ้น
<laughs> มา ถอดรองเท้าแล้วก็เอาช่วยพี่เอาไปถ่าย อย่าถ่ายแบบไวๆ นะ ถ่ายแบบช้าๆ หน่อย
ครับผม
เข้าไปข้างในนะ
ครับผม
ครับผม ถ่ายทั้งหมดทั้งมวล ถ่ายทุกจ้องคู่เลย
ถ่ายแบบ
เออ ถ่ายได้ร้อยนะ
เออ หันเนอ หันเนอ มันหลับ
หลับเลย
เราจะโห
เออ เอามาแหละ
เสียงออกมาเลย เดี๋ยวก็ออก
ก็นี่เราก็ได้เห็นข้างในแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะไปดูในคลิปดีกว่านะคะ เพราะข้างในเรามองไม่เห็น อันนี้เป็นถ้ำนะคะ ถ้ำนี่แบบประมาณหลายพันปีเนาะ นี่รูปร่างดิ่งนะคะ มันก็จะมีปกปักรักษาไว้ก็จะเป็นดิ่งเนาะ ดิ่งสมัยโบราณนู่นที่คนเราจะเป็นคนมาก็มา น่าจะเหมือนดิ่งมาก่อนนะใช่ไหม ก็นี่แหละ รูปร่างนี้ก็น่าจะเป็นคนสมัยโบราณนู่นเนาะ
หลับ
แล้วก็นี่ หิน แล้วก็เนี่ย มีแค่ ที่ค้ำไว้ก็มีแค่อิฐนะ อิฐก็เป็นอิฐ อันไหนเดเบิลปรับปรุงกันเนาะ
ได้
อันไหนอะ
อันนั้นมันเป็นละ
เมียนเนาะค่ะมันเป็นธรรมะอันธรรมชาติแน่เนาะ
ธรรมชาติ
มันเป็นไหนไว้ก็เป็น
ของโบราณ
ยังไหนตั้งนั้นขึ้นเป็นซุ้มไฟอย่างขึ้นเป็นสีดำไหน
ไร
แน่
ผมมันตาเบอร์ยืดเลยเหรอลำเลียบนะสุดไฟ
อ๋อ เป็นถ้ำที่เปิ้นมาหลักเมียมกันน่ะเนาะ อ๋อ
เขาก็เต้นไหลอ่ะเขาแก็บเขาอ่ะ
ก็มามียิ่งขึ้นหลาย
ขึ้นนั้นได้
เอาขึ้นนั้นไหนขึ้นนั่งไหน
ไล่น่ะเดินบางเขาได้ทำมางอกเต้นไหลอยู่
อ๋อเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ฮันอยู่นะ
มาเขางอกเต้นที่เดียวมันเป็นเช้ามันไม่ยังเขาเก็บมาที่นี่เนาะ
ขึ้นนั้นนั้นก็
สุภาพกันต่อตั้งหรอ
สมากันต่อค่ะ อันนี้เอ้ยอันนี้เขาขึ้นได้อยู่ อ๋อ ข้างในนู้นอะเข้าไม่ได้ นี่จะเป็น นี่เป็นรอยเท้าพระพุทธเจ้านะคะ
อ๋อเน่าที่อย่างเงี้ย
มีนะมันก็ตึกกันนั้นนะ นี่เป็นรอยเท้าพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็จะมีเศียร พระพุทธเจ้าอยู่ข้างในนี้ นิดนึงนะคะ เป็นแบบโบราณโบราณเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซากของ พระพุทธเจ้านะ ทางนี้เข้าได้ไหม ไหนดูหน่อยอันนี้เป็นถ้ำ จะเข้าไปดู โอ้โหไม่มองไม่เห็นอะไรสักนิดเลย มองไม่เห็นมองไม่เห็น มองไม่เห็นค่ะ อ่ะ ถือนะเราจะกลับไหว้ ขอพรนี่
ไปตั้งนะ
ปิดกล้องก่อน โอเคนะคะที่นี่เขาจะมีการรีโนเวทใช่ไหมคะเราก็จะเอา เงินที่ทำบุญที่นี่เพื่อเป็นการที่เขาจะบูรณะรีโนเวทไปเนาะ เงินของเรานะคะ
เอาได้อีก
อยู่ตั้งนอกเลย
ไม่รู้
มาจ้ำมาตั้งเสียงใคร
ตาม ใส่เล็บดิ แต้มเถอะ
นางตีบ
น้องตีบ
นางหอมพอง
หอมพอง
นางไอค่ำ ไอปี้มือจืดทั้งไหนใจหลงติบเนี่ย ใจหลงแก้ว สาธุ
กันไหนก็อ๋อ
อ๋อ
เหมือน
เหมือนเอาค่ะ
อยู่ที่เชียงรายกับขามาเนอะมีคำละลายเนอะ
อ๋อค่ะ ค่ะมันสุกมันเสียงค่ะ นี่ นี่ก็เก็บ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะก็เดินไปเรื่อยๆเนาะที่ไหนมีอะไรเขาก็จะสร้างไว้เป็นทางเดินแบบนี้เนาะ ทางเดินที่เราเดินแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ
ข้างล่างเขาบอกว่ามีน้ำบ่อทิพย์
น้ำบ่อทิพย์ด้วยเหรอ
ใช่แต่หาไม่เจอ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำบ่อทิพย์กันนะ
อันนี้จะไป หนึ่ง
อีกจุดหนึ่งอันนี้เราเดินไปอีกจุดหนึ่งจุดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ในยอมฟ้อมือเอากวางมาแปะที่ไหน อ๋อ ไปเดินไปเรื่อยๆ
นี่อาจารย์กลางมากเลยนะ
ที่เป็นทางเดินก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ
ลงแล้วเมื่อขืนว่าปวงดินแสง
หินเนาะ หินที่เขามา ทำไว้นะคะก็เป็นที่อะไรเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้เนาะน้องทิพย์ก็ เพิ่งมาถึงครั้งแรกก็ยังไม่รู้ประวัติเลยดีนะคะแล้วก็คนที่รู้ประวัติก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะน้องทิพย์ก็ถามแค่ ตรงนี้มันสร้างมัน ออกมาหลายกี่ปีเขาก็บอกว่าหลายพันปีแล้วมันมานานแล้วแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นลูกล่ามหินไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่เดินผ่านๆมาก็จะเจอหินใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ไอ้ไหนเป็นน้ำโบติบอันเบิ่นมากโย มันมีน้ำเนาะ
นี่เอ๊ะ ว่ามีตั้งแต่มีน้ำโบติบ
อันนี้เป็น หินแล้วก็มีต้นไม้ออกมา ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นดอยเป็นหินเป็นหินเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้ทุก นี่เลยนะคะ อันนี้พี่ๆทุกคนเลขอะไรคะ อันนี้น้องทิพย์เลขหมักสมปูนะคะ กระเจี๊ยบเหรอ ภาษาไทยกระเจี๊ยบเหรอ เนี่ยแดงๆนี่ มาออกตรงนี้ด้วย อาบี้ มาต่างยินติบฟังได้ อันนี้ น่าจะไม่มีชื่อนะ น่าจะเป็นน้ำบอดทิพย์นะ ก็จะมีกั้นแบบนี้
ตากอ่ะ เมื่อตากน้ำอ่ะ
ตักช่วยหนาช่วยตาแอนนะ กลัวว่าผู้หญิงตักไม่ได้นะ มันก็ไม่มีหนังสือให้เราไว้เนาะ น้ำมันขาวมากเลยอะ น้ำมันเหมือนสีน้ำนมอะ เนี่ย หูตาหูแดง หูตาแดง ก็น้องทิพย์จะไม่กินนะคะ ก็จะใส่ แบบนี้ แล้วก็ใส่ตา ให้ตาผายตาแรง แล้วก็หู มันเป็นดี <laughs> นี่กล้องก็พี่ทุกคนนวลน้ำมนต์ น้ำทิพย์นะคะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะ <laughs> โอ้ย ที่ทางมันก็จะเป็นหินหมดเลย ไปได้ประมาณนี้ แล้วเอาน้องชายมาด้วยนะคะ น้องชาย นี่เป็นน้องชาย คนไหนยาย นี่ให้ไกด์แม่ครัวเราพาไป
โอ้ย รับบ่
อ๋อ อันนี้เป็นข้างบนถ้ำนะคะ อ๋อ เหนื่อย มีรูปปั้นมังกรด้วย มีพระธาตุด้วย เจดีย์ โอ้ หนัก เหนื่อย เหนื่อยไหมแม่ครัว
เหนื่อย
เราขึ้นมา จุดตรงนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ทั้งหมด ทั้งมวล แล้วก็ขึ้นมาได้ถึงจุดนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพี่ๆทุกคน ถ้ำที่แบบเพื่อเพิ่งค้นพบเนาะจริงๆมันก็ ตอนที่ค้นพบนี่น่าจะเส้นทางมันไม่ค่อยดีเนาะไอ้คำเนาะ
ใช่เขาเพิ่งทำใหม่
ใช่ไหม เส้นทางมันก็อาจจะไม่ดีเหมือนที่เราขึ้นมานี่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นหินเป็นดอยเป็นหินหมดเนาะ ก็มีที่นี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ มนุษย์เราได้มา สร้าง รีโนเวทอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ได้ค้นพบได้ไปทุกที่ทุกทาง พาพี่ๆทุกคนได้ไปชมเชยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงามแบบนี้ก็พามาทุกที่ทุกทางแล้วนะคะพี่ๆทุกคนถ้า อยากให้น้องทิพย์พาไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะน้องทิพย์ยินดีที่จะพาพี่ๆทุกคนไปทุกที่ทุกทางนะคะ เป็นคนลุยอยู่แล้ว ขอให้แม่ครัวเราว่างนะคะ <laughs> โอเคนะคะวันนี้ก็ เราได้มากราบไหว้ได้มาดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันสวยงามเราทั้งหมดทั้งมวลแล้วได้ไป ที่จุดไหนจุดไหนก็ได้ไปถ่ายทำมาให้พี่ๆทุกคนได้เห็นหมดแล้วเนาะ ก็ ถ้าที่นี่มันจะมีงานใหญ่หรืออะไรเราก็จะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เขารีโนเวทหรือ บูรณะอยู่นะคะก็ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ก็พาพี่ๆทุกคนมาทำบุญนะคะได้บุญได้สร้างกุศลไปด้วยกันนะคะถึงแม้พี่ๆทุกคนได้ดูคลิปน้องทิพย์ไปก็ตามนะคะก็ให้พี่ๆทุกคนได้บุญได้กุศลแบบน้องทิพย์มานี่ให้ได้เหมือนกันเลยนะคะน้องทิพย์ก็จะ ส่งผ่านจากกล้องวิดีโอนี้ไปคลิปวิดีโอนี้ไปให้กับพี่ๆทุกคนได้รับบุญ รับพร กับเรานะคะที่มีพระมีอะไรให้พรเราก็ขอให้ได้รับเหมือนกันนะคะปีใหม่นี้ขอให้ได้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ ทางผ่านกลับบ้านเราก็จะแวะมาถ่ายคลิปนิดนึงนะคะพี่ๆทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องทิพย์ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ